อันนี้เป็น นกกระติ๊ดแดงนะครับ ก็คล้ายนกกระติ๊ดทั่วไปครับยาวเพียง10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ แถบตาคราบดำเนี่ยก็โอ้เหมือนใส่หน้ากากนะครับพวกกระติ๊ดนี่ หน้าตาสวยงามมากครับ พบได้ตามเหนือกลางอีสานนะครับ ของประเทศไทยเรา เมื่อกี้อ่านผิดไปนิดนึงนะครับก็ ในนี้ไม่มีเขียนอีสานนะครับรู้สึกว่าเป็นภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็ มีพฤติกรรมกินอาหารตลอดวันครับเช่นเมล็ดข้าวเปลือกเมล็ดต่างๆนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดของนกกระติ๊ดแดงนะครับ แล้วก็ไปดูต่อไปครับ นี่ก็เป็นนกกระติ๊ดแดงครับ นกกระติ๊ดแดงนะ นี่ครับโอ้โหสีสวยสดใสเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวเราเดินวนๆไปนะ ครับ ครับเป็น ขบวนนกฟางของจังหวัดชัยนาทที่สวยงามมากเลยครับ นกกระติ๊ดแดงนะครับนกกระติ๊ดแดง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทท่านรองนายกท่านปลัดอบจท่านรองปลัดรวมทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วน